ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 เวลา 9:45 น.นายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ และในเวลา 10:30 น.รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ เดินทางไปที่วัดพระธาตุผาซ้อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนจำนวน200ราย273แปลงต่อมาเวลา 11:40 น.ได้เดินทางไปยังโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งบริเวณวัดโพสีสองคอน เพื่อติดตามและรับฟังบรรยายเกี่ยวกับโครงการณตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นประธานในการมอบนโยบายการปฏิบัติงานเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานในอำเภอข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณโรงเรียนเพชรวิทยาคมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ มอบหมายให้นาวาเอกพิสิทธิ์ไวยทยกุลรองหัวหน้ากลุ่มงานสูตินรีเวชกรรมผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชวันจักรี 6 เมษายนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดณโรงเรียนบ้านหนองจับเต่าหมู่ 5 บ้านหนองจับเต่าตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี วันที่ 6 เมษายน 2568 พลตำรวจโทกิติศักดิ์ ดุรงควิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 มอบหมายให้พลตำรวจตรีรวิพัฒน์อมรมุนีพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เข้าร่วมพิธีงานรัฐพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2568 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจาตุรนต์บุษบเกต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก และข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธี ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่ หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิด ราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 94